รีวิวสั้นๆ หลังดู Predator Badlands ในระบบ IMAX ครับ IMAX ยอมรับว่าตั้งแต่ตัวอย่างแรกปล่อยมา มันจะมีการโฆษณาว่าคุณต้องดูเรื่องนี้ใน IMAX คุณจำเป็นต้องไปดูแทบจะทุกตัวอย่างเลยว่า IMAX คือระบบที่ดีที่สุดในการไปดูหนังเรื่องนี้ หลังดูจบแล้วคือถ้าสมมติเราดูระบบธรรมดาเนี่ย บางฉากอะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดมืดมาก แต่ว่าใน IMAX มันจะเพิ่มความสว่าง แล้วก็จะมีระบบเสียงที่แบบสะใจเลย ถ้าสมมติใครต้องการระบบเสียงที่ surround แล้วแบบมีความแปลกประหลาดสไตล์ของหนัง Predator ที่เราเห็นมาตั้งแต่ Prey ตั้งแต่ Killer of Killers มันก็จะยังสานต่อสไตล์ของผู้กำกับอย่าง Dan Trachtenberg ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้มันมีโทนผจญภัย เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นฉากใหญ่ๆ location ใหญ่ๆ ใน Badlands ในดาวที่เรียกว่าเป็น Death Planet หรือว่าดาวมรณะในหนังเรื่องนี้นะครับ แม้ตัวหนังมันจะไม่ได้ฉายแบบเต็มจอ IMAX เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายทำเพื่อ IMAX แต่ว่าระบบเสียงก็ทำให้คุ้มค่ากับการไปดูในโรงนี้แหละ ในมุมมองผมนะ Predator Badlands ฉายแล้ววันนี้ในระบบ IMAX ครับ